ใครชอบเป็ดเมนูนี้ต้องไม่พลาดค่ะลาบเป็ดดูสิคะมาทำกันเลยมา ก็เริ่มจากเอาหอมกับกระเทียมนะคะหั่นแล้วก็เอาไปทอดให้กรอบๆวันนี้เราขอเพิ่มตะไคร้เข้าไปทอดด้วยนะคะจะได้เพิ่มความเป็นสมุนไพรหอมอบอวลไปหมดเลยทอดต่อไป จนสามส่วนนี้สุกเลยนะคะแล้วก็กรอบๆจะได้หอมๆเลยค่ะพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะแล้วก็ไปทอดให้หอมๆเช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัวเป็ดนะคะเราไม่ได้ทำเองนะคะอันนี้ซื้อมาจากตลาดก็เอาไป ทอดเช่นเดียวกันแล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยสมุนไพรเช่นเดียวกันใช้ข่าค่ะกับรากผักชีนะคะเอาไปทอดหรือเอาไปคั่วๆร่วมกับเป็ดของเราเลยดูเครื่องปรุงของเราสิคะเมื่อกี้นะคะเราเพิ่มพริกแห้งแล้วก็พริกสดเข้าไปทอดด้วยค่ะหลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะ คั่วคั่วคั่วเข้าไปต่อจนเริ่มแห้งนะคะเทน้ำมันออกแล้วคั่วต่อไปจนเป็ดของเราแห้งเลยค่ะปรุงด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนเลยค่ะ พริกตามชอบเลยนะคะเผ็ดมากใส่มากกว่านี้ได้เลยข้าวคั่วก็ใส่เข้าไปถ้าชอบมากก็เติมเพิ่มได้เลยค่ะดูสิคะน่ากินละน่ากินละหอมด้วยค่ะหอมกลุ่นขึ้นมาเลย เครื่องปรุงของเราที่เตรียมไว้นะคะต้นหอมผักชีเพิ่มเติม ในเรื่องของ ผักคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะดูสิคะพริกทอดของเราพร้อมกับวันนี้เรามีพริกสดเอาไปทอดหอมๆตามด้วยมะนาวเลยค่ะบีบเข้าไปให้หอมน่ากินมากๆค่ะดูสิคะถ้าชอบเผ็ดมากกว่านี้เติมได้ชอบเปรี้ยวมากก็เติมเปรี้ยวไปนะคะข้าวคั่วเพิ่มได้ตามใจชอบได้เลยเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานค่ะดูสิคะน่าทานมากๆลาบเป็ดทอดตักใส่จานพร้อมผักวันนี้ได้เป็น ดูสิคะมีผักต้นหอมผักชีแล้วก็แตงกวามาค่ะมาทานลาบเป็ดด้วยกันอร่อยแน่นอน